ครับสวัสดีครับ มาชมตู้อบ ความร้อนต่ำ ขนาด บรรจุถังละ10 ตัน นะครับ ความร้อนต่ำ ตู้นี้เป็นตู้สแตนเลสเลย ลูกค้าผมที่จังหวัดอยุธยา ติดตั้งผม2ตัว ใช้แก๊สอินฟราเรดครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเมื่อวานนี้ก็ทดสอบเรียบร้อยแล้ว ครับติดตามผมมานะครับ สวัสดีครับ ครับตอนนี้ จะให้เห็นนะครับว่า รถเทรลเลอร์เนี่ย บรรทุกข้าวไรซ์เบอร์รี่ มาจากท้องนานะครับ มาสดๆเลยนะครับรถพวกลิฟต์กำลังยกลง เมื่อยกลงแล้วก็ตั้งไว้เดี๋ยวสักครู่ เราก็จะหิ้วใส่ตู้อบนะครับ ครับนี่ครับมาทางนี้ครับรถกำลัง มาขึ้นของนะครับ นี่ครับ นี่ครับเนี่ยดูฮะอันนี้ พวกลิฟต์กำลังมาขึ้น นะครับ เนี่ยเขาจะต้องหิ้วนี้ไปก่อน ครับเดี๋ยวไปดูตู้ต่อนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม จะพามาชม ตู้อบ ความร้อนต่ำ ขนาด10 ตันต่อรอบ เป็นสแตนเลสทั้งตู้เลยครับ มี2ตู้ เป็นของลูกค้าผม ที่ผมมาติดตั้งให้เมื่อวานนี้ครับ เนี่ยครับข้าวที่อบแล้วอยู่ตรงนี้แหละครับ แล้วก็วันนี้ผมก็มาดูความเรียบร้อย ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ครับ ผมก็จะอธิบายให้ฟัง นะครับว่าอันนี้เขียวๆนี่ครับ เป็น ตัวป้อนนะครับ hopper สำหรับใช้จัมโบ้แขวนแล้วก็เปิดก้นจัมโบ้นะครับ แล้วข้างขวานั่น เป็น ตู้ control นะครับ ระบบไฟ380 โวลต์นะครับมี เนี่ยครับเจอครับ นี่คือความร้อนนะครับ เวลานี้มันเท่ากันเพราะว่าเราปิดเครื่องความร้อนในห้องอบ ความร้อน ที่กำเนิดไฟนะครับห้องเผา นะครับแล้วนี่มี อินเวอร์เตอร์2จุดนะครับ จุดแรกนี่เป็น พัดลม ดูดความชื้นออก ตัวนี้เป็น air lock ครับเรียกว่าโรตารี่ สำหรับ หมุนข้าวหมุนเวียนข้าวนะครับ อันนี้ตัวป้องกันเฟสป้องกันมอเตอร์ไหม้นะครับ และนี่เป็นระบบ automatic นะครับ ทำงานสัมผัสกันหมด ใช้แก๊ส LPG ครับ นะครับใช้ solenoid valve แล้วติดความร้อนด้วย ระบบอินฟราเรด High Efficiency ความร้อนสูง ซึ่งประหยัด ก๊าซอย่างมากเลยครับ ครับและนี่กระเพาะครับนะครับนี่ครับ นี่ตีนกระเพาะนะครับ ขนาดลูก8นิ้วนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ครับ เป็น ทางหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเราจะไม่ใช้สกรูครับ ข้างบนก็ไม่ใช้สกรูนะครับ แต่สกรูเนี่ยข้างบนก็ไม่มีนะครับ คือไม่มีก็ไม่ต้องไปดูแลมันมาก และข้างล่างนี่ก็ไม่มีสกรูนะครับ เราใช้ยกองศาขึ้นมาครับ ตรงนี้ เพื่อจะป้อนลง ทำให้การเสียหายเนี่ยลดลงไปเยอะครับนี่คือ air lock นะครับสำหรับ ป้อนข้าวออก มันปรับรอบได้ มันจะ เร็วช้า พอข้าวแห้งแล้วก็อบ เร็วนิดนึง นะครับข้าวเปียกแล้วก็ปล่อยช้านิดนึง ครับอันนี้ตู้นี้ก็ตามมาตรฐานนะครับอบได้ชั่วโมงละ5จุดอยู่ที่ ความชื้นของข้าวนะครับ ครับแล้วก็รายละเอียดมีหลายอย่าง ครับแล้วเราจะอธิบายให้ฟังครับแล้วผมจะมาดูตรงนี้ครับพัดลมระบายความร้อนนะครับ นี่ครับคือพัดลม ท่อพัดลมระบายความร้อน นี่ครับนี่อินฟราเรดครับ เนี่ยที่ผมติดตั้งไว้4ตัวนะครับ เวลาใช้งานนี่มันจะจุด2ดับ2ถ้าไฟเราเริ่มอบใหม่ๆเนี่ย อาจจะติด4ตัวเลยบางครั้งนะครับเพราะว่าทำให้ความร้อนเนี่ย พอที่จะอบข้าวให้ได้ชั่วโมงละ1จุดนะครับ ครับแล้วทำไมมีคนถามว่า ทำไมไม่ใช้แก๊สใช้แกบครับระบบแกบก็มีครับ เครื่องนี้รองรับการใช้แกบด้วยนะครับ อยู่ที่เราก็ถอดอุปกรณ์อินฟราเรดออกเอาระบบแกบมาใส่ได้ ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ ตู้อบข้าวอบ1ได้4ครับ อบ1ได้4ยังไงครับ คืออบที่1ได้4คือ1เราสามารถจะเอาไปใช้เป็น ข้าวปลูก2คัดข้าวปลูกเสร็จแล้ว ที่คัดออกเราไปบริโภคได้ไปสีเป็นข้าวกล้องหรือข้าวสาร3เราก็เอาไปสี ไปจ้างสีหรือสีเอง แล้วมาบรรจุเป็นวิสาหกิจครัวเรือนนะครับ และ4ก็คือนำ ไปขายให้วิสาหกิจชุมชน เดี๋ยวนี้วิสาหกิจชุมชนเยอะมากนะครับ สหกรณ์พวกนี้ แล้ว อันที่5แถมนะครับ คือไปขายโรงสีข้าวครับ พอข้าวแห้งแล้วเนี่ย เราก็สามารถจะไป จำนำยุ้งฉางก็ได้ เก็บไว้รอราคา แล้วก็ไปขายในราคาข้าวแห้ง ซึ่งได้ราคา เหมาะสมครับ ก่อนนี้ ที่ ไม่มีตู้อบ พอเกี่ยวเสร็จเราต้องวิ่งไปโรงสีเลย เพราะว่าข้าวมันเสียครับ ถ้าค้างคืนแล้วมันเปรี้ยว ครับอย่าลืมนะครับ เราจะเพิ่มคุณค่าให้ข้าวเปลือกได้ ด้วยการ อบ ลดความชื้นนี่แหละครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันนะครับ